พรรครวมแผ่นดินจัดประชุมใหญ่ก่อนแก้ไขใช้ข้อบังคับชื่อพรรคก้าวอิสระ จัดตั้งกรรมการบริหารพรรค นางสาวกชพรเวโรจน์รับตำแหน่งหัวหน้าพรรค โดยมีนายอนุชาเจริญรักษ์เป็นเลขาธิการพรรค และน้องวันศิริรัตน์อดีตนักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติไทย รับเป็นโฆษกพรรคก้าวอิสระ ชูนโยบายจริงจังกับการพัฒนาประเทศ รวมผู้คนทุกเพศ ทุกวัย หลากชาติพันธุ์ หลายอาชีพ รวมถึงกลุ่มเพศทางเลือก หรือ LGBTQ+
จริงๆแล้ววันนี้พรรคก้าวอิสระเนี่ยเปิดกว้างมากสำหรับเพศทางเลือกว่าอยากให้คนกลุ่มเหล่านี้ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาบริหารหรือเปลี่ยนแปลงตามนโยบายของเจ้าของพรรคเนี่ย ใช้ศักยภาพเต็มที่
เราทุกคนสามารถร่วมกันกำหนดนโยบายประเทศได้ แต่ประชาชนทุกคนจริงๆ เพราะจริงๆแล้วท่านต้องรู้สิทธิ์ตัวเองว่า คนทุกคนในประเทศไทยมีค่าเท่ากันหมดเลย ไม่ว่าจะยากดีมีจน คุณคือหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ที่คุณมีสิทธิ์ที่จะกำหนดนโยบายประเทศด้วยกัน แล้วก็ก้าวออกมาสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยกัน